สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาภาษาไทยป.1 นะครับ เรื่องคำที่ประสมด้วยสระอู ตอนนี้เป็นตอนที่2นะครับ พร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลย
ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั่นอยู่ที่ใดสระอู นั่นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั่นอยู่ที่ใดสระอู นั่นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้เสียงยาวสระอู จำไว้เสียงยาวสระอู ดูสิปูดูหนู
เป็นไงกันบ้างครับ ฟังเพลงสนุกไหม เรามาทบทวน การสะกดสระอู การอ่านคำสระอูกันเถอะนะ คำแรกครับ มาสะกดพร้อมกันกับคุณครูนะครับ ปออู ปู ดออู ดู งออู งู และคำสุดท้ายรออู รูนั่นเองนะครับ อันนี้คือถ้าหากว่ามีพยัญชนะต้นหนึ่งตัวก็จะประมาณนี้นะครับ เอามาฝึกอ่านคำปออูปูไม้เอก ปู อ่านพร้อมมือครูเลยนะครับ ออูอูไม้เอกอู ขออูขูไม้เอกคู คออูคูไม้เอกคู่ ซออูซูไม้เอกสู้ สออูสูไม้โทสู้ ตออูตูไม้โทตู้ ผออูผูไม้โทผู้ มาฝึก อ่านคำที่มีตัวสะกดกันบ้างนะครับ ตามคุณครูนะครับอ่านตามคุณครูนะ ลออูกอลูก ลูก พออูดอพูด พูด รออูปอรูป รูป สออูงอสูง สูง คออูนอคูณ ปออูดอปูด เป็นไงบ้างครับ อันนี้คือ การผสมสระอูนะครับที่มี พยัญชนะต้น ตัวเดียว แล้วถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว ก็จะมีลักษณะแบบนี้ นะครับ อย่างเช่นคำที่หนึ่ง พยัญชนะต้นสองตัวคอรออู ใครครับครูนั่นเอง นะ ต่อไป หอมออู หมู นั่นเอง ต่อไป ปอลออูกอปลูก และสุดท้ายนะครับ อันนี้อ่านว่า สบู่ นั่นเอง นักเรียนสังเกตครับถ้าเกิดว่ามีอักษร พยัญชนะต้น สองตัวสระอูอยู่ตำแหน่งไหนเอ่ย สระอูอยู่ตำแหน่งไหนเอ่ย อยู่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองครับ ตัวที่สองนั่นเองนะฮะ สรุป สระอูเป็นเสียงอะไรครับจากฟังเพลงตะกี้ เสียงอะไรเอ่ยเสียงยาวหรือเสียงสั้น สระอูเป็นสระเสียงยาวถูกต้องครับ เก่งมากเก่งมาก สระอูไงลูก มันเลยยาว แล้ว เวลาเราเขียนสระอูเนี่ยเราจะเขียนไว้ตรงไหนครับ นะเราจะเขียนไว้ข้างล่างใช่ไหม แล้วเราจะเขียนข้างล่างแบบไหนครับ เขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้น ถ้าเกิดว่ามีพยัญชนะต้นตัวเดียว นะครับ อย่างเช่นคำว่าอูเนี่ยนะอ๋อนะมีพยัญชนะต้นตัวเดียว นะออู แต่ถ้า มีพยัญชนะต้นสองตัว เหมือนเมื่อกี้เหมือนคำตะกี้ที่คุณครูเพิ่งจะสอนไปตะกี้ เราจะเขียนไว้ตรงไหนครับเขียนไว้ตัวที่หนึ่งหรือเขียนไว้ตัวที่สอง ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัวจะอยู่ใต้พยัญชนะต้นตัวที่สองอย่างเช่นคำอะไรครับนี่ หอมออูหมู เห็นไหมหมู อยู่ตัวที่สองนั่นเองนะครับ โอเคมาฟังอีกรอบหนึ่งก่อนจะจบบทเรียนในวันนี้นะครับ เพลงสระอู
ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั่นอยู่ที่ใดสระอู นั่นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้เสียงยาวสระอู จำไว้เสียงยาวสระอู ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั่นอยู่ที่ใดสระอู นั่นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู
เป็นไงกันบ้างครับ มา ฟังเพลงจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมทำการบ้านนะครับ การบ้านของวันนี้คือให้นักเรียนไปฝึกเขียนและฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระอู ในหนังสือเล่มอ่านออกเขียนได้หน้า 17 และหน้า 18 นะครับ สำหรับวันนี้คำที่ผสมด้วยสระอูก็จบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ